ยะเตยะ สายะสายะ โสยะโส อุเตเสติ อุติเตตัง สานังเตโส ยะโสเตสา ปฏิสาโสปฏิโส ยะโร อ้าว
สาธุ ครับ
อันนี้ก็คือของ อ่า ภาษามคธเก่า
โอ
เออ
้
ของเก่าของโบราณที่ ที่มันบ่มีในตำรา
ครับ
เออ มันสิขึ้นมาให้รู้ให้เห็นเดี๋ยวนั้นล่ะ
โอ้ อันนี้คือ คือกำหนดจิตขึ้นมา
เออ ก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็สวดที่ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ล่ะ
ถือว่าบทบทนี้ยาวเติบนะครับ
บัดนี้
ผมดูเวลา สี่สิบ กว่านาทีอยู่นะครับ
ก็ส่วนมากก็สินี่ล่ะ ก็สิอยู่ประมาณเกือบนี่ล่ะ เพราะว่าสวดยัดสวดบรรจุ เพราะว่าถ้าเราคาถาสวดอะ จิตเราก็สิเพ่งไปอยู่กับวัตถุมงคลแม่นนะ อยู่ในกะลังนี่แม่นบ่
ครับ ครับ
เออ นั่นล่ะ แต่ว่าบทสวดก็ยัดไป จิตก็เข้าไปอยู่ในหั้น
อื
นะ
ม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยว่าประสานกัน ก็เลย เขาก็ เขาเอิ้นว่า อั่น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบกันทั้งหมดแม่นบ่
ครับ
บัดนี้ถ้าจิตเราหลุด เราเคลื่อนนิดเดียว บทสวดก็หลุดแม่นบ่
ครับ
เออ ก็นั่นล่ะ
อืม ถ้าขาดสมาธิ
แม่น เพราะฉะนั้นมันสิไหลไหลออกมาบทสวดนี่สิไหลไหลออกมา
อื ม
สิบ่ติดบ่ขัดบ่ข้องบ่คา
ครับ น่ะ ผมก็ฟังอยู่
นี่นี่คือภาษาครู
บอกไง ถ้าอ่านหนังสือก็ยังติด ยังค้าง ยังขัด ยังคาอยู่เลย แต่อันนี้พระอาจารย์สวดนี่บ่ บ่ค้างจักหน่อยเลยนะ
มันสิเป็นคาถาบางเทื่อมันสิเป็นหัวใจต่างๆ หรือบางเทื่อมันสิเป็น อ่า เขาเอิ้นว่าช่วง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 นี่มันสิบ่ข้องบ่คาบ่ติดบ่ขัดมันสิมาออกมาเองจั่งซี้ล่ะ
อืมนี่
เนี่ยล่ะ
นี่ผมก็ว่า เอ๊ะ บทสวดมนต์ตัวนี้บ่เคย บ่เคยได้ยินในมนต์พิธีเลยล่ะครับ
เราต้องเชิญครูเข้ามา เพิ่นสิให้อันตัวใดเราก็สวดตัวนั้นล่ะ
อืม
เออ เรา เพิ่นให้มาตัวใดเราก็สวดตัวนั้นล่ะ
แล้วแล้วจะ
มันสิบ่คือภาษาไทย อัน
อืม
นะคงเนื้อคงหนังนะคงกระดูกนะแคล้วคลาดนะกมันสิบ่บอกจั่งซี้เดะ
โอ้อันนั้นเป็นคาถาครับ
อ่า อันนี้เป็นคาถาของภาษา อั่น อั่น คธโบราณเลย
ครับ
เออ มันสิให้มาจั่งซี้ล่ะ
แต่แต่อันนี้เพิ่นสิเอิ้นเป็นเป็นคาถาอิหยังครับถ้าเกิดไอ้ทาง
อันนี้นะแต่ของพระอาจารย์กำหนดรู้ก็คือหนักไปทางแคล้วคลาดหนักไปทางอันเขาเอิ้นหยังอันคุ้มครอง
อื
นะ
ม
หนักไปทางคุ้มครองหลายที่จริงๆแล้วของเพิ่นนี่คาถาต่างหากเนาะสภาวะจิตต่างหากเนาะแล้วก็ญาณครูเพิ่นสิมานี่ต่างหากเนาะ
ครับ ครับ
มันสิออกไปหมดเลยเด้มันคุ้มไปหมดเลยเด้
อืม
เออมันสิคุ้มไปหมดเลย
โอ้ ถ้าสิถามว่าโดดเด่นเฉพาะด้านนั้นด้านนี้ก็ก็บ่แม่น
บ่
มันครอบคลุมทุกด้าน
บ่แต่ว่าเรื่องเรื่องผีสาง <laughs> มันสิชะงักเลยนะ
โอ
แม่น้แม่นสิสวดแม่นสิของมหานิยมหรือของอันใดก็สร้างเด้
อืม
หรือของของมันมันสิออกมันสิออกไปคุ้มกันหรือคุ้มครองทางผีทางสางเนี่ยมันสิเฮ็ดให้มันได้มันจะแปลกอยู่เด้แนวหมู่นี้
อืม
คือว่าของโลกทิพย์เนี่ยมันสิเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณเนาะ
ครับ
เออแนวหมู่นี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดานี่ถ้าเฮาของลักษณะของอ่าสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าหรือของพระหรือของอิหยังเป็นจังซี้นะบทสวดอันภาษามคธหมู่นี้สิขึ้นมา
อื
แม่นบ่
ม
มันขึ้นอยู่กับเฮาที่บัดนี้กำหนดอืมถ้าไปทางดื้อก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บัดนี้
ครับ
บทสวดก็มาต่างหากบัดนี้ถ้าเฮาสิมาคุยกันจังซี้
ครับ
เฮาสิทวนอีกบ่ได้เด้บัดนี้
อ๋อ บทนี้ก็คือ
บ่ได้เด้ แล้วเลยเด้คือจิตสิบรรจุในหั้นนี่แล้วเลย
โอ้คือ อ๋อ คือบทนี้คือเฉพาะจุด จุดนี้เท่านั้นเอง
อ่า
คือหลังจากนี้ก็คือ
อันถ้าถามว่าพระอาจารย์สวดทวนใหม่สิ
ไม่ได้
แล้วเลยเพราะมันสิขึ้นมาเฉพาะ
อ๋อ เฉพาะจุดจุดนั้นเห็น
เออ
เห็นนั่น
บัดนี้สมมุติว่าเราเอามาอีกเอามาสวดมาอีกในเวลาเดียวกันนี่แหละอันนี้แล้วบัดนี้อันนี้มาอีกก็สิบ่คือเก่าบัดนี้
ถึง ถึงแม้ ถึงจะเป็นบท เอ๊ย ถึงจะเป็นวัตถุมงคลชุดเดียวกัน
เออภาษาภาษามคธภาษาบาลีนี่ก็สิออกไปคาถาตัวใหม่เลยบัดนี้
อืม
อ่าคาถาตัวใหม่เลยบัดนี้สั้นยาวปานใดแล้วแต่เพิ่นบัดนี้
อ๋อ
มันสิเป็นบทเป็นบทเห็นบ่เป็นบทเป็นบทเป็นคำเป็นขั้นชาติต่อยจากขั้นแล้วก็สิ้นสุดก็สิสูงสุดของเพิ่นเลย
ครับ อืม ครับ
ปุดเลยเฮาก็สิไปบ่ได้เลยบัดนี้
อืม ครับอืม
เออ นั่นสิ้นสุดของเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็อัญเชิญครูมาโมทนาจบบัดนี้เออ
อืมโอ้แต่ว่าบท
นั่นล่ะ
บทสวดมนต์นี่ สิ่งที่อาจารย์รับรู้ทาง ส ไอ้ทางสมา สมาธิหรือว่าความรับรู้นี่คือเน้นไปทางแคล้วคลาด มหาอุด
อืมเฮาก็บ่ได้ว่าเป็นจั่งซั้นเนาะแต่ว่าเอาก็ว่าพุทธคุณนั่นเอา
โอ้ คือครอบคลุมทุกอย่าง
ก็แล้วแต่เฮาสิคิดเอาเนาะเออ
อ๋อ ครับ
เฮาว่าอันไหนดีเพิ่นก็เอาให้นั่นล่ะ
โอ้ เพิ่นบ่ได้เจาะจงว่าให้ แต่ว่าคือคือเพิ่นเฮ็ดให้ทุกอย่าง
เออ
ครอบคลุมทุกอย่าง
ก็ว่าอันไหนดีก็เฮ็ดให้นั่นล่ะมันก็ครอบคลุมครอบคลุมหมดแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้เอาไปใช้ซะ
อื ม ครับ
อืม
หรืออาจจะเป็นด้วย ด้วย เอ่อ ตัวนี้มันเป็น เอ่อ รูปของหลวงพ่อพุทธโสธร เป็นสัญลักษณ์ของรูปของพระพุทธเจ้า เพิ่นก็เลยใช้ภาษามคธมาให้บ่ครับ
ก็ส่วนมากส่วนมากอันวัตถุมงคลส่วนมากถ้าบ่แม่นเครื่องรางเนาะเพิ่นสิใช้แต่พระคาถาอันมคธหมู่นี้ล่ะ
ครับ อ๋อ โอ้ ถ้าเกิดเป็นเครื่องรางพวกอย่างปี่เซียะ
อา
หรือว่าพวกเกี่ยวกับจีนก็
เจาะจงเลยบัดนี้
อ๋อ ก็สิเป็นอีกภาษาหนึ่ง อีก อีกเป็นบทหนึ่ง
อ่าบัดนี้เครื่องรางพวกตะกรุดพวกอันนั้นอันนี้เจาะจงต่างหากเลยบัดนี้แต่ถ้าลักษณะลักษณะรวมกันหมดนี่
อ๋อ
กับบทสวดต่างๆก็รวมคือกัน
โอ้
รวมคือกันเลยเด้
ครับ
บ่ว่าเรื่องอ่าบทต่างๆอ่าว่าไงแต่ว่าบทต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วแต่เพิ่นสิเข้ามาอัดเข้าไปบัดนี้
อื
ก็สิได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากบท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 นี่สิเปลี่ยนบางเทื่อเป็นชั่วโมงบางเทื่อเป็นชั่วโมงกว่าบางเทื่อเกือบสองชั่วโมงก็มี
ม โอ้โฮ
มันแล้วแต่เพราะว่าพระอาจารย์สิเริ่มต้นรู้จักเริ่มต้นแต่ว่าบ่รู้จักว่าลงหม้องใดปิดหม้องใด
โอ้ ครับ อืม
เพราะอันนั้นขึ้นอยู่กับเวลาของเพิ่นเด้
โอ้
เออคาถาก็สิสุดอยู่หั่น
อื
มันว่าคาถาก็สิสุด
ม เนี่ยผมก็เพิ่งได้ฟังครั้งแรกนะนี่ บทสวดของท่านพระอาจารย์นี่ ถ้าไปเปิดในมนต์ มนต์พิธีจั่งใดก็บ่มี
มันสิหลากหลายมันสิหลากหลายมันบ่มีในตำราที่เขียนมาเราบ่ได้ท่องจำมา
ครับอืม
อ่าเราบ่ได้ท่องจำนี่ล่ะอ่าธรรมนี่มันสิขึ้นมาขึ้นมาแล้วเราก็กำหนดจิตอืมกำหนดจิตเพ่งไปอยู่หม้องใดหม้องหนึ่งก็คือวัตถุมงคล
ครับ
ถ้าอยู่ในร่างเราก็เพ่งไปร่างปากเราก็สวดแม่นบ่ปากเราก็สวดจิตเราก็ไปอยู่ในนี้ปากก็สวดไปคาถาก็สิไหลออกมาไหลออกมาออกมาถ้าตึมตามตึมตามมานี่จิตแวบไปนี่หลุดเลยอืมคาถาหลุดเลย
อืม อืม ถ้า ถ้าสิถามลึกต่อไปว่า แล้ว แล้วที่ครูบาอาจารย์มา มาให้บทสวดนี่เป็น เป็นองค์ไหน เพิ่น เพิ่นระบุบ่ครับ
<laughs> ส่วนมากภาษาบางคนนี่สิเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นพระน่ะนะแต่ว่าพระอาจารย์บ่สามารถสิเปิดเผยได้เดะ
อ๋อ อ๋อโอ้ บ่สามารถระบุได้
อ่าแต่คาถาพวกอันส่วนต่างๆก็สิเป็นของของแล้วแต่
อือ
ส่วนอ่าแล้วแต่ส่วนส่วนมากอ่าบ่ว่าอ่าของอ่าภาษาบางคนที่ครูบาอาจารย์ที่เป็นเป็นพระอ่าเพิ่นสิมาสอน
อืม พระสมัยยุคพุทธกาลบ่ครับ ถ้า ถ้าผมเข้าใจ
เขาก็บ่ว่าเนาะ
อ๋อครับ
เราก็ว่าบ่ว่าดอกเนาะเราก็ว่าครูบาอาจารย์ซะเนาะ
อืมอ๋อ ครับ
เออเพราะว่ามันสิสวดเวลาเราไหว้พระสวดเรากำหนดสิสวดเราอยากคืออยากสวดเราอารมณ์ดีอยากสวดเอ่อสภาวะเราอยากสวดนี่เราก็สิสวดจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ยาวไปยาวไปโอ้ยให้ว่าหมดบ่เป็นยาวไปก็สิเพลินไปแม่นบ่
อื ม
ก็สิเพลินไปเราสวดมนต์ไปจั่งซี้ก็สิเพลินไป
โอ้จิต
เออจั่งซี้ล่ะก็ภาษาบางคนนี่ก็สิไหลออกมา
จิตก็ไปจดจ่อกับกับบทสวดมนต์แทน
บทสวดมนต์ก็สิเป็นแนวหนึ่งแต่มันก็สิเพิ่นมันก็สิเป็นสายะเตยะโสอุเตตังสยะนังสยะปตยะเตสาอุเตสาโสอุตยะเตตังสยาอุเตยะนาติตังโสอุปรายาสุยติตังกะโยมันก็สิไปจั่งซี้เด้
อืมอืม
ก็สิขึ้นมาจั่งซี้เลยเด้นี่คือเรากำหนดขึ้นมาที่ว่าเป็นบทสวดเด้
อืม ครับ
อันนี้มันเป็นคาถาบัดนี้
โอ้
เป็นคาถาแล้วก็บทสวดมนต์โอ้ทำนองหลาย
ครับ
แล้วแต่เพิ่นสิสอนอันไหนไหม
อืม
ในในในช่วงเวลานั้นไหม
อ๋อ แล้วแต่เพิ่นสิโปรดตัวใดขึ้นลงมาอืม
เออนั่นน่ะ ถ้าคาถาตัวนี้มาก็สิเป็นคำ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 กำหนดกำหนดเข้าไปแต่ว่าถ้าเราสวดมนต์สวดมนต์ทั่วไปเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอ่าเพิ่นสิมาให้ตัวใดให้เราสวด
ครับ
อ่ามันก็เป็นมนต์ก็ถือว่าบ่ว่ามนต์บ่ว่าคาถาหมู่นี้มันก็เป็นบทสวดบทกล่าวก็ดีหมดจั่งซี้นะ
อืม ครับเออ
เออมันก็ขึ้นมาโดยที่ว่าเราบ่ติดบ่ขัดเพราะว่าเราก็ เว้าง่ายง่ายว่ามันก็ต้องใช้เวลาฝึกนำฝึกกายหยาบ
ครับ
ฝึกสังขาร ฝึกตัวเจ้าของนำ
อืม เพื่อรองรับรองรับจิตอืม
ฝึกจิตแม่น ฝึกจิตเจ้าของนำ ก็เว้าง่ายง่ายว่าฝึกเครื่องรับเจ้าของนำ
ครับ
บ่ให้ห่าง บ่ให้ห่างกับสภาวะของของครูบาอาจารย์ว่าซั่นไป
ครับ
คือเพิ่นพร้อมสิเข้ามาพร้อมสิรับได้เลยจั่งซี้แหม
ครับ อืมคือ
อ่า
คือเปิดปุ๊บติดปั๊บ
อ่า บ่ได้ว่าเอาจุดธูปจุดเทียนเอาบายศรีอันนั้นมาเด้
อื ม ครับ
เราขึ้นมาเรากำหนดจิต เอ้า อั่น ก็ อั่น เราก็เชิญครูบาอาจารย์อยู่ในใจแม่นบ่
ครับ
เชิญเราบอกกล่าวว่าเพิ่นได้มา อันนี้ปลุกเสกอัญเชิญครูบาอาจารย์มา อ่า สงเคราะห์มาเมตตา อ่า มาอัญเชิญบท อั่น เขาเอิ้นว่าหยัง น้อมจิตอัญเชิญพระเวทอันศักดิ์สิทธิ์พระคาถามีอิทธิฤทธิ์พระมนต์อันเข้มขลังพระญาณอันวิเศษพระอักขระเลิศล้ำพระธรรมอันวิจิตรจงมาสำแดงให้เกิดความเข้มขลังวัตถุมงคลที่นี้เถิด
อื
อืม เราก็กำหนดไป
ม ครับ
คือถ้ามันของมันง่าย
ครับ อือฮึ
แต่ในความง่ายมันยากมาก่อนแม่นบ่อิหยังก็ช่าง
ครับ แล้วพอผมฟังแล้วอาจารย์บ่ติดบ่ขัดเลย สวดรวดเดียว สี่สิบ นาทีปุ๊บเลย
มันง่ายถ้าว่ามัน เราคือเฮ็ดเล่นนี่เดะ แต่เราเว้าคือเล่นคือหัวแต่ว่าเวลาเราเห็นเราเป็นสิเป็นสิตายพู้นเดะ
อืม ครับ แต่สำคัญคือใน ในบท บทที่อาจารย์สวดนี่ ไปเปิดในมนต์พิธีนี่
โอ๊ย บ่มี
ก็บ่มี
แม่นเราสิสวดเป็นร้อยบทก็บ่มี
หรือ หรือสิไปหาในตำราใดก็บ่มี
บ่ เขียนใหม่หมดน่ะ
อื
แม่นเราสิสวดอยู่เนี่ย
ม
เราสิมาจักสวดจักร้อยจักบทนี่ เขียนไปเขียนไปก็ไปเปิดใส่เลยตำราบ่มี
อืม
บ่มี บ่มีในตำรา เราสิสวดจักบทก็ช่าง เฉพาะบาลีนี่ก็แตกแขนงออกมาเป็นร้อยเป็นพันบทคือกัน
ครับ
สวดอยู่หั้นน่ะก็สิบคนก็สิบบท ร้อยคนก็ร้อยบท พันคนก็พันบท
อืม โอ้
เออ มันสิบ่ซ้ำกันจักบทนะ
โอ้
อันนี้เฉพาะ เฉพาะภาษามคธแม่นบ่
ครับ
ทั้งขอมทั้งเขมรอีกเดะบัดนี้
อืม
ก็สิบ่ซ้ำคล้ายๆกันนี่แหละมันสิหนึ่งจุดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งจุดสองแม่นบ่ มันสิแตกออกไปจั่งซั้นเดะบัด
ครับ อื
มันเลยบ่ซ้ำกัน
มปลีกย่อย
เออ มันสิ ก็คือมัน ถ้าเราเปิดได้ไหม ถ้าเพิ่นเมตตาแล้วมันเปิดออกหมด
ครับ
เปิดออกหมด แล้วแต่เราสิเอามาใช้เดะบัดนี้ นั่นล่ะ
อืม ซึ่งศาสตร์วิชาของอาจารย์นี่แทบ แทบสิหาได้ฟังหรือว่าได้ ได้เข้าใจได้ได้ได้
มันก็ยากอยู่เดะ
ได้โอกาสรับรู้นี่ยากครับ
ยากอยู่เดะ แต่ว่ามันเข้าถึง
ยาก
ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่เมตตาก็เลยว่า เราก็มานั่งพิจารณาว่า เอ๊ะ เนาะมันเสียดายเดะ ถ้ามันสาบมันสูญไป แต่ว่าก็
อืม
ขึ้นอยู่กับบุพ อ่า บุพกรรมของไผของมันอีก บุญกุศลของไผของมันอีกเนาะ
ครับ
อืม ฐานของไผของมันอีก ก็บ่รู้
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ ตอนนี้เพิ่นว่าบ่ทันได้มี อ่า เราว่าบ่ทันได้มี
อืม
แต่มีเพิ่นสิบอกอยู่ว่าบ่ถึงสิบรูป
อื
พระเดะนี่
มๆ
เพิ่นบอกเดะ
ที่เป็นลูก ลูกศิษย์ลูกสายเพิ่น
เออ ของสายนี่ล่ะ
อืม
มันของสายออกมานี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าผู้ใด แต่ว่าอยู่แต่ละภาค
โอ
แต่ละภาค เพิ่นก็บ้ อกว่าอยู่แต่ละ แต่ละหม้อง ใน
โอ้
ใน อั่น ในส่วนของทิพย์ที่เพิ่นบอกนี่
ครับผม
ในส่วนนี้
อืม
เออ ในส่วนนี้ มันสิมีคาถาของ ของครูบาอาจารย์ที่เป็นพระจั่งซี้
ครับ
ก็สิมีของฤาษีบ้าง เออ ก็สิมีของเทพบ้าง ก็สิมีส่วนคาถาที่ดื้อบ้าง เนี่ย
โอ้ ที่ครูบาอาจารย์บอกว่า เอ่อ ใน ใน ในประเทศที่รู้จักกันประมาณ เก้า ท่านนี่ ส่วนมากเป็นแต่พระทั้งหมดเลยติครับ เก้า ท่านนี่
บ่เกินสิบรูปก็สิเป็นพระทั้งหมด
โอ้ แต่ว่าฆราวาสยังบ่มีเลย
ฆราวาสบ่ทันเห็น
อ๋อ
ส่วนมากสิเป็นธรรมนุบาลก็เป็นจังซี่แม่นบ่เออนั่นล่ะมันอันนี้มันเป็นภาษาภาษาสวดเนาะ
ครับผม อืม
เขาเอิ้นว่าปันธรรมแม่นบ่
ครับ
แต่ว่ามันบ่แม่นคาถาเป็นบทเป็นบทเป็นโตเป็นโตเนี่ยเขาเอิ้นปันธรรม
ครับ ครับ
นี่นี่คือปันธรรมมันต่อไปก็สิไปไปเออมันก็สิไปมันก็เป็นฐานของธรรม
อืม ครับ
อืมแต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นฐานของสมาธิก่อนมันขึ้นอยู่กับสายแต่ของเฮามันบ่แม่นบ่แม่นปันธรรม
ครับ
ของเฮาสิสวดเป็นบทเป็นบทเป็นบทเลย
เป็นบทเป็นคาถาครับ
ถ้าเฮากำหนดเป็นภาษามคธบาลีหมู่เนี่ยก็สิเป็นภาษามคธบาลีเป็นบทแล้วตอนไหนก็ตอนนั้นชั่วโมงก็สร้างสองชั่วโมงก็สร้างสามสิบนาทีก็สร้างยี่สิบนาทีก็สร้าง
อืมอืม
มันขึ้นอยู่กับเพิ่นให้มาไหม
ครับ
บาดนี้ถ้ากำหนดเป็นภาษาขอมหรือภาษาถ้ำขอมถ้ำเขมรมื้อนี่เออก็สิเป็นภาษาไอ้คาถาของนั่นจบอยู่หั่นคือกันนี่ล่ะเวลาก็บ่แน่นอน
ครับอืม
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ขึ้นมาใหม่แล้วก็เฮาบ่สามารถว่าสิรู้ว่าจบตอนไหนเห็นไหมจักจักนาทีจักชั่วโมงสินะ
ครับ
เพิ่นให้สุดคาถาตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
อืม
อืมนั่นล่ะมันบ่คือการปั้นธรรมมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
ครับ
เออในสายเนี่ยแตกต่างกันระหว่างการปั้นธรรมกับการสวดบทสวดคาถาต่างๆเนี่ยคือกันกับเราสวดอิติปิโสน่ะ
ครับ
ฮอดภควาติก็คือจบแม่นบ่เออนั่นล่ะคือกันคือกันล่ะกับคาถาต่างๆอยู่เนี่ยอืมของอ่าสายเทพของอันอันนี้คือกันสายอ่าฮินดูสายอันอิสลามนี่คือกันคือกัน
ครับ อืม
อืมแต่ว่าก็น้อยส่วนมากสิใช้อ่าปลุกเสกวัตถุมงคลเป็นเป็นเป็นเฉพาะ
ครับ
เนาะคือเป็นเฉพาะถ้าเป็นเฉพาะเขาสิกำหนดพระคาถาขึ้นมาทันที
ครับ อ่าถ้าเกิดถามถึงพ่อคำมานี่
เออ
เวลาพ่อคำมาเลาปลุกเสกพระ เลา เลาสิสวดแบบโดนโดนแบบนี้บ่ครับ
โอ้เราบ่ค่อยเฮ็ดให้คนเห็นในบางเทื่อน่ะ
โอ้ คือเลาอาจจะไป ไป ไปหลบในมุม
เออเราสิเว้าโอ้ยคาถาที่คนได้เงี่ยงหูฟัง
อ๋อ คือเลาสิสวดสวดในใจของเลา
ใช่ เออส่วนมากเนี่ยเพิ่นบ่ค่อยสวดให้เพิ่นเห็นดอกแต่ว่าเคยเคยลองให้เพิ่นเพิ่นก็บอกบักยาวเลยเด้
ครับ
เพิ่นก็สวดของเพิ่นขึ้นมาบักยาวเลยเฮาก็เขียนนำเพิ่นเฮาก็เขียนผิดเขียนถูกเฮาก็สอแล้วสออีกเนาะเนี่ย
ครับ
คือกัน
อืม
ก็เลยเซาเขียนเพราะว่าตำราเนี่ยมันบ่คือมันบ่คืออยู่ในเฮาเออก็เลยเซาเขียนอืมก็เลยเซาเขียนเพราะว่ามันสิขึ้นมาเองคือมันได้มาเองขึ้นมาเองนี่มันขึ้นอยู่กับการฝึกตนของเฮาอีกบัดนี้
ในในจิตครับ ครับ
เนาะอืม
อ๋อ บ่ ที่ ที่ผมถามประเด็นว่าพ่อคำมา เพราะว่างั้นแสดงว่าวัตถุมงคลบางอย่างนี่ อย่างที่อาจารย์บอกว่าบางทีเลาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนี่ เลาแค่จารเลาก็เอาไปลองเลย
แรงครูแล้วก็จิตเพิ่น
อืม
แรงครูบวกกัน
หรือหรือว่าก่อนไอ้ ไอ้ โอ้ ถ้าเป็น เอ่อ วัตถุมงคลสำคัญ หรือว่าที่เพิ่นตั้งใจปลุกเสกเป็นกรณีพิเศษ เพิ่นอาจจะต้อง ต้องขึ้นครูแบบนี้ เอ๊ย ต้องอาราธนาแบบนี้
เพิ่นสิคือกันนั่นล่ะ
อ๋อ
มาถ้ามีสายสิญจน์ก็จับได้สายสิญจน์เลย
ครับ
เออเพิ่นก็สิ ส่ำนี้เด้
โอ้ โอ้ บริกรรมใน ในในปากเรา
เออก็แค่นี้เด้
แล้วก็ ก็ส่งให้เลย
เออบ่ได้ว่าสิสิสวดอันนี้เฮ็ดคืออันนี้เฮาเฮ็ดให้เห็นว่าเนี่ยบทสวดเฉพาะเนี่ย
อ๋อ มันเป็นแบบนี้
มันเป็นจั่งใด
ครับ
แต่เฮานี่จิตเฮานี่ต้องไปอยู่นี่บทสวดนี่สิเคลื่อนบ่ได้ก็คือทุกอย่างก็คือรวมอยู่นี่แม่นบ่
อืม ครับ
บ่ว่าสภาวะจิตเฮาหรืออัญญาของครูครูบาอาจารย์เนี่ยหรือพระคาถาเนี่ยต้องรวมอยู่ในนี่
อืม
มันสิไหลปืดๆๆๆไหลเข้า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 นั่นล่ะอืม
ครับ
แต่ของพ่อคำนี่มันยากยากคำว่ายากนี่ที่ได้ยินเพิ่นน่ะนะ
ครับ
นอกจากถามถามเพิ่นก็ให้เป็นโตเป็นโตมา
อื
เออแล้วก็ที่เพิ่นเฮ็ดให้เห็นอย่างไรส่ำนี้เด้
ม อ๋อ
สิบ่ยาวสิบ่ยาว
อืม อือๆ
อืม
บ่ ผมเข้า ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นกรณีพิเศษ เราอาจสิปลุกเสกแบบแบบ
นั่ง
แบบนี้โดนโดน
นั่งโดน
อืม อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นสิกำหนดในใจซะส่วนมาก
โอ้ เพิ่น เพิ่นสิบ่ออกเสียง
เพิ่นสิบ่ออกเสียงน้อยสิออกเสียงนะน้อยมากที่อยู่นำกันนี่น้อยมากแต่ส่วนมากบ่ออกเสียง
งั้นถ้าถ้าถ้ามุมมองของพระอาจารย์นี่ ระหว่างการอธิษฐานจิตปลุกเสกเครื่องรางของขลังนี่ ระหว่างออกเสียงกับบ่ออกเสียงนี่ ขลังบ่ขลังก็เท่ากันติครับ
เอ่อเฮาก็ใช้คาถาตัวนั้นอยู่ดีแหม
ครับ
ก็สภาวะจิตคือเก่า
โอ้
แต่ว่าตัวคำว่าออกเสียงนี่เฮ็ดให้ญาติโยมเขาเจ้ามั่นใจว่าคาถาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บรรจุใส่แล้วสวดใส่แล้วเฮ็ดใส่แล้วจังซี้นะ
อ๋ออันนี้คือ คือเป็นรูปลักษณ์ภายนอก
เออให้เขาได้ได้อุ่นใจซะ
อื
<laughs> ได้มีกำลังใจหรือได้ได้สบายใจว่าเอออันเพิ่นเฮ็ดให้จั่งซี้อีหลี
มอื ม ได้ผ่าน ได้ผ่านไอ้พิธี
เออส่วนมากส่วนมากความเชื่อถือมันสิมีมีจั่งซั้นล่ะแต่ว่าถ้าเรานั่งหลับตาซื่อๆบางเทื่อเนี่ยแม่นบ่น้อเนาะบ่แม่นนั่งหลับติบ่แม่นนั่งซื่อๆติจั่งซี้นะ
อื ม อืม โอ้
มีคาถาบ่โตบุนี่ก็มีจั่งซี้
เพราะว่าเพราะที่ผมที่ที่ผมถามนี่เพราะว่าหยัง เพราะว่าบางทีคน ครูบาอาจารย์ไปปลุกเสกในงานพิธีที่เชิญกันไปนี่
อืม
บ่เห็นออกเสียงจักคน ก็สินั่งปก
อืม
นั่งอยู่ซั้นล่ะ
ก็นั่นล่ะก็แล้วแต่สภาวะของของไผเนาะ
ครับ
อันส่วนมากก็นั่งปกนี่เพิ่นสิมีอันพระพิธีสวดพระมหานาคสวดพุทธาภิเษกอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
เฮาก็สิน้อมอธิษฐานบางเทื่อก็นับประคำในใจแม่นบ่
ครับ
อืมประคำร้อยแปด ร้อยแปดก็นับนับไปร้อยแปดบทร้อยแปดบทภาวนาในใจนั่นล่ะ
ครับ
นี่ก็ก็คือก็คือสวดพระคาถาในใจหรืออ่ากำหนดจิตอยู่ในใจนั่นล่ะส่วนมากครูบาอาจารย์หรือคณาจารย์มันจะเป็นจั่งซั้นเพิ่นสิบ่ได้ออกเสียงนอกจากสิเจาะจงอย่างบางพิธีของพระอาจารย์นี่เพิ่นก็เจาะจงให้สวดเดี่ยวปลุกเสกเดี่ยวจั่งซี้นะ
อืม ครับ
เพิ่นก็สิให้ไมค์มาสวดปลุกเสกพระคาถาให้ได้ยินเลย
ครับอืม
เออซึ่งเราก็บ่ใช่ปัญหาจั่งซี้นะ
ครับ
เออบางเทื่อมันเป็นพิธีต่างๆนี่เพิ่นก็สิเอาอั่นปลุกเสกเดี่ยวหรือใช้คาถาเดี่ยวจั่งซี้
ครับ
ก็สิเชิญแต่ว่าอ่าถ้าเป็นพิธีใหญ่หรือพิธีที่จัดบายศรีจัดหยังขึ้นนี่ การสวดเชิญครูต่างหากเดะบัดนี้ อืมก็สิบ่จั่งซี้เดะบัดนี้
ครับ
มันแล้วแต่งานแหม
อืม ครับผม
เออ แล้วแต่งาน แล้วแต่สถานการณ์เพิ่นสิให้มาจั่งใดนั่นล่ะ
อืม
บางเทื่อเราสิคิดเนี่ย เราสิสวดจั่งซี้ล่ะ บัดขึ้นมาบัดพิธีการบ่แม่นเดะบัดนี้ เสียงเอื้อนยาวทำนองบัดนี้ออกเป็นทำนองเดะบัดนี้
อืม
เป็นจังหวะเป็นทำนองแล้วเดะ บ่เป็นบทจั่งซี้เดะ เป็นทำนองเลย
ครับ
สิเป็นแนวหนึ่งเนี่ย อันนั้นแล้วแต่งาน แล้วแต่เพิ่นสิให้มาก็จั่งว่า เรานี่บ่รู้ล่วงหน้า แต่ว่าเรานี่สิสวดจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เออ เพิ่นก็ <laughs> บัดสิสวดไปแนวหนึ่งเลย เออ นั่นล่ะ
อืม ครับผม
เออ เรื่องมื้อนี้ก็ถือว่าปกติซะคืนนี้เนาะ
เออ ครับเออครับ
อืม
เป็นเรื่องที่อัศจรรย์กับบทคาถา ครับ
อืม